ถึงมาไหนอุ่นใจรถ
อ่า
เนี่ยยางได้เปรียบ
โอ้ยมันได้อยู่แล้วล่ะไอ้รถน่ะนะ
ยางได้เปรียบ
ได้อยู่แล้ว
ยางไงดีเป็นน้ำยาง ยางครับยางยาง ยางบักกุย
อ๋อคือป่องมาเองเลยเงี้ย
ยางเขาได้
ยางเขาได้
โอ้แน่นอน
แต่ยางเขาได้เนาะ ท่านยางเขาต้องสี่ก็ได้
ไปไป
สิมือครับสิมือ
ขอลงไปไหมพูดแม่จนหัวรถขั้นเขา
ไปส้นมองหันกว้างให้ นี่นะนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นนั่นมันตามหินนี่
นี่ ตามนี้กว่านี่
หินตรงเขาเลย
ตามร่องมันนั่นแม่นเขาร่องเลยต้องเบียดกว่าเขาร่องเดี๋ยว
เทคนิคเหรอ
ติดอยู่บ้านเดียวเลย โอ้ยตีเลย ไป นนสี่เทค พอแล้ว เอารอบนี้รอบเดินเบา เอาเลยเอาเลยอาจารย์มาต้องมาต้องให้ดอกเลย เอ็ด ลึกเนี่ยลึกเนี่ยโอ้
ไปไปเต็มเกียร์
เต็มที่ว่ะ
เต็มที่เลย
หนึ่งสองสาม
โอ้เพื่อนแต่ว่าหนึ่งสอง
เราไม่ได้ซักไม่ได้ใส่เกียร์รถไปอยู่
เกียร์วันนี้
ไม่ได้ใส่เกียร์รถ
เอาเช็คไหมไป เฮ็ดโบเบิ้ง ตอนนี้ไปอีกเนี่ย
เก็บเลย
ไปไป
โอ้ยยังคือขัดแก้วเลย
ใจบ่ขาดเลย
ใจเย็นหรอไอ้ใจเย็นหรอวะ
ของใครพี่เมย์ไง
ได้หลายแพงเลยดิ
ใจเย็นหรอวะใจเย็นหรอวะ
ไปเลย
ไปไปไปใจเย็นใจเย็นแล้ว
อย่าลง
โอ้ยยังไงยังไง
ไปไปไป
ยังไง
ใจเย็นใจเย็น เทคไหมเทคไหม
เห็นดิ
ทำแล้วทำแล้ว ไปใส่ใส่พวงอะไรเนี่ย
นิดนึงนิดนึงโยกมานิดนึงโยกมานิดนึง
โยงมานี่ว่าทางวะดิ
โยกมานิดเดียว
เบิ้ลเบิ้ลทางเลยอย่ามันถอยได้ถอย ใส่พวงอะไรใส่พวงอะไรใส่โยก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  ถอยเมื่อยกว่าเจ้าถอยเมื่อย